สำหรับคนที่เป็นโรคซึมเศร้านะคะ สมัยก่อนเนี่ยคนโบราณเขาเป็นแต่เขาอาจจะไม่รู้ตัว แต่ปัจจุบันเนี่ยเรารู้ตัวกัน เพราะว่าเรามีคุณหมอและเราก็มีวิวัฒนาการที่ดี ถามว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยเป็นกรรมไหม หรือว่าเป็นการทำตัวเอง จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องสองอย่างรวมกัน บางคนนะคะ เราต้องตีกรณีว่าซึมเศร้าชนิดที่มีเจ้ากรรมนายเวรมารวม สามารถฆ่าตัวตายได้พวกนี้มักจะทำร้ายตัวเอง แล้วคิดไม่ได้จะจมอยู่ในโลกมืด แล้วก็จมอยู่ในความทุกข์แบบดิ่งสุดขีดนะคะ อันนี้คือมีเจ้ากรรมนายเวร อย่างที่สองก็คือพวกที่ทำตัวเอง ก็คือเครียดจากงาน แต่ว่าสามารถคิดได้ สามารถบรรลุ สามารถหลุดพ้นได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องกินยาหนักมากนะคะ สามารถแบ่งได้2กรณีแบบนี้ ทีนี้วิธีแก้ไขนะคะ สวดมนต์บทโพชฌงค์ค่ะ แล้วก็นั่งสมาธิแล้วเคลียร์จิตตัวเองทีละข้อว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วจะแก้ยังไง แล้วถามว่าถ้าเราไม่มีเหตุนั้นเกิดขึ้น เราจะเป็นยังไง แล้วเรามีแล้วตอนนี้เรายังนั่งอยู่ได้ไหม เรายังอยู่ได้ไหม ถ้าเรายังอยู่ได้แสดงว่าโรคซึมเศร้าไม่สามารถทำร้ายเราได้ เพราะฉะนั้นเจ้ากรรมนายเวรที่เกี่ยวกับโรคซึมเศร้าเขาก็จะมีกำลังอ่อนลง สวดมนต์อีกบทหนึ่งคือบทยอดพระกันไตรปิฎกจะทำให้จิตใจแจ่มใสนะคะ แล้วก็ทำให้ชีวิตดีขึ้นนะคะ สามารถใช้สบู่กายาในการล้างความหม่นหมองของตัวเอง แล้วก็ใช้เซรั่มณเสน่ห์นะคะ เพื่อทำให้หน้าตาสดใสเวลาตัวเองส่องกระจกดูนะคะ จะได้รู้ว่าชีวิตฉันไม่ได้แย่นี่หน้าฉันยังใสอยู่นะคะ แล้วก็สามารถโหลดมูวอปังรวมได้นะคะ เพื่อให้ท่านยมคอยเตือนสติคุณว่าชีวิตยังมีค่าอยู่ยังไม่จำเป็นต้องรีบลงไปหาท่านก็ได้จ้ะ